วันนี้ร้านพี่ลงก็เปิดนะครับ <laughs> ด้านหน้าเริ่มต้นที่โอ้ 1,200นะครับราคาเขียนไว้ด้านหลังให้ดูราคาก่อน 1,200 บาทนะครับ
ไม่ราคาเก่าไง
GB ปลาลอก อ้าวราคาเก่า แล้วถ้าตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ ประมาณ700-800นี่แหละ
700-800นะครับตัวนี้อันนั้น 1,200 ราคาปลาเก่านะฮะ
ไม่ลบราคาเลย
<laughs> เป็น GB ลอกตาขาว ด้านล่าง650ว่าไม่แดงจังเลย อ๋อด้านบนจะทรงสั้นหน่อย GB มาโชว์ด้านหน้าหมดเลยนะครับ น่าจะเป็นปลาคอกเดียวกันหมดเลยนะครับตาขาวลอก น่าจะเป็นชุดเดียวกันหมดเลย มาเริ่มข้างในกันเลยนะครับ650 บาทครับ GB ลอก ตัวข้างล่าง600ไม่อยู่แล้ว ตัวข้างบน650เป็น GB ลอกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้500โอ้ GB ทั้งร้านเลยฮะเนี่ย แถวนี้800นะครับติดจอง2ตัว800ตัวนี้ทำไมดูสวยจังเลย มุกข้ามหัวเข้าปากเข้าหน้าหมดเลยนะครับตัวนี้ ติดจองไปแล้วนะครับน่าเสียดาย ส่วนตัวที่เหลือก็จะเป็นตัวนี้ มุกเยอะเหมือนกันนะครับ แต่หัวจะด้อยกว่าตัวจองหน่อยเนาะก็ ลองตัดสินใจดูได้นะครับอ๋อตัวนี้ก็โดนจอง ตัวนี้หัวดีก็โดนจองเหมือนกันนะครับมุกก็ดีด้วย เนื้อตัดแดงเหลืองชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ติดจอง ตัวนี้ลอกออกขาวเลยอ่ะคือลอกเอาตัวเนื้อมุกออกไปด้วยเลย ด้านล่างก็800เช่นกันนะครับ ปลาชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะวันนี้ GB เกือบทั้งร้านเลย ถัดมา 950 นี่ครับราคา 950 บาท เป็น GB เหมือนกันเลยนะครับ แสดงว่าปลาชุดนี้ออกมาทั้งชุดเลย 1,200 ไม่อยู่แล้ว 600 ตัวนี้จะราคาแตกต่างจากเขาหน่อยนะครับ ตัวนี้จะตั้งไว้ที่ 900 นะฮะ ด้านล่าง 1,200 ยังคงมีอยู่นะครับ ใครหาซินเนาะ น่าจะใช่หรือเปล่านะ ถัดมา 1,900 บาทนะครับ น่าจะเป็นปลา F1 นะครับ หัวมาแล้ว หัวลักบี้มาตรฐานไซส์ปลา F1 เลย หัวจะเป็นประมาณอย่างนี้นะฮะ ตัวละ 1,900 บาทนะครับ ด้านล่างก็เป็น GB เหมือนกันนะครับ วันนี้ GB ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็ 1,900 นะครับ F1 มีปลามุกอยู่ด้านนี้ 650 บาทนะครับ ด้านล่าง 600 ตรงกลาง ล็อกตรงกลางจะมี 950 บาทนะครับ หันข้างหน่อยลูก ตรงกลางฝั่งด้านนี้นะครับ 600 บาทเนาะ เป็น F2 เดี๋ยววันนี้จะพามาชมร้านปอปลานำโชคเพิ่มด้วยนะครับ เหมือน อากาศจะเย็นนะฮะปลาเขาก็เลยจะค่อนข้าง drop กันเยอะเนาะแล้วก็ ไม่ค่อยมีปลากันด้วยนะครับคือหยุดปีใหม่กันด้วยเนาะ ขออนุญาตนะครับ <laughs> พามาชมปลาด้านในเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็น flowerhorn นะครับ เป็น flowerhorn แดงตัวนี้ตาขาว ขนาดอยู่ตู้เล็กๆนะครับเนี่ย ความสูงแค่12นิ้วเองนะฮะหัวก็ยังโอเคอยู่เลย drop กันหมดเลย flowerhorn ทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ยังพอทนอากาศหนาวได้ เดี๋ยวไปชมด้านนู้นกัน มีกัมฟาโชว์อยู่หน้าร้านด้วยนะครับเป็นไซส์ใหญ่เลย โอ้ตัวนี้เครื่องใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้มุกข้ามหัวด้วย เข้าหน้าด้วย มีตัวนี้อีกหนึ่งตัว อากาศมีผลกับปลามากเลยนะครับ ใครที่เลี้ยงปลาหมอสีจะพอทราบดีเลยเนาะอากาศเย็นอย่างนี้มีผลต่อปลาอย่างรุนแรงเลย น่าจะจบแล้วนะครับพอดีพี่เขาขายของอยู่ ก็อาทิตย์นี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะพามาชมบรรยากาศก่อนสิ้นปีแล้วกันเนาะ อากาศหนาวอย่างนี้มีผลต่อปลาชัดเจนนะครับร้านก็อย่างร้านพี่เปิ้ลก็ไม่ได้เอาปลาเข้าเลยนะครับพี่เปิ้ลบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าปรับปรุงใหม่หมดเลยเนาะ ส่วนปลาตอนนี้อากาศเย็นก็ พี่เอก็บอกว่าไปหาปลาไม่ได้เลยนะครับไม่มีปลาด้วย ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ